วันนี้ก็จะมาดูเรื่อง เล็กน้อยๆเกี่ยวกับการแปลงบอร์ดรุ่นล่าสุด ที่ยอดนิยมก็คือ รุ่น TRD 8503.03 บอร์ดตัวนี้นะครับ รองรับการแปลงทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น LCD หรือ LED นะครับ เข้าใจแปลงได้หมดนะครับบางท่านก็สงสัยว่าแปลงได้ทุกจอจริงหรือเปล่า มันก็ไม่ทุกจอหรอกครับทุกจอบางอันมันก็มีข้อจำกัดอยู่ไอ้ท่านจะบอกว่าแปลงได้ทุกจอมันโกหกครับ เจอจอประเภท Double LPDS อย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้บอร์ดแปลงเข้ามา support อีกต้องใช้การแปลงเข้ามาย่อยเพิ่มเติมรายละเอียดอีกเยอะ การจะแปลงได้ทุกจอมันก็แหมเวอร์วังกันไปหน่อยนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูว่า ช่างหลายท่าน บางคนก็ไม่กล้าจะแปลงบางคนก็ไม่เข้าใจว่าจะแปลงยังไง บางสำนักก็ไปเปิด บางท่านก็ไปอบรมมาบางทีก็ได้มั่งไม่ได้มั่งได้ลมมั่งได้หินมั่งก็ว่าไป กลับถึงบ้านมาก็มืดตึ๊บทำอะไรไม่ถูก มองหน้าใครถามใครก็ไม่รู้เรื่องจะถามเมียก็เป็นภาษาต่างดาวนะครับคุยภาษา สงสัยเมียเป็นเขมรนะครับ บางท่านก็เมียสวยยิ้มแย้มแจ่มใสทำงานข้าวปลาอาหารก็อร่อยบางท่านก็หน้านิ้วคิ้วขมวด นะบุหรี่สูบวันละ5 ซองสงสัยมัน เป็นผู้ผลิตยาสูบตัวยงแน่นอนเลย บางท่านก็เป็นโรคไขควงบินมั่งนะครับอารมณ์บ่จอยบ่อยครั้งลูกค้าเข้ามาจี้จุกจิกซ่อมเสร็จแล้วก็ไม่เอานะครับวันนี้ไม่พูดถึงนะ มาพูดถึงเรื่องที่ทำมาหาเงินก่อน นะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับก็แปลงง่ายๆนะครับมีหลักการง่ายๆบางคนก็บอกว่ามันยุ่งยากเลยอาจารย์ไม่ต้องเรียกอาจารย์นะผมเป็นอาชามครับไม่มีความรู้อะไรนะครับแต่อาศัยว่าขายของบ่อยครับรู้เขาไปทำอะไรยังไง ตัวบอร์ดนะครับก็จะมีอยู่หลายๆอย่างนะครับใน ตัวช่องนี้ speaker แน่นอนนะครับอันนี้ก็ tuner นะครับอันนี้ก็พอร์ต USB นะครับอันนี้ก็พวก check sound ต่างๆอันนี้ก็ AV อันนี้ก็ HDMI อันนี้ก็ PC อันนี้ก็ไฟเลี้ยงนะครับผ่านอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ ส่วนในตัวนี้กับตัวนี้ บางท่านช่างใหญ่หลายชอบถามกันจังว่า ไฟ2จุดเนี่ยจะเอาจุดไหนกันแน่ ไอ้2จุดเนี่ยมันจุดเดียวกันแหละดูแลปิ้นข้างล่างมันช่างมองตาเดียวก็มองไม่ต้องถามนะครับ ก็จะมี 12 โวลต์กับ ground นะครับ ส่วนไอ้แถบดำๆเนี่ยเป็นบาร์ขึ้นมาเนี่ยนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือเข็มที่ใช้เสียบ สายไฟ LPDS ขึ้นจอภาพนั่นเองนะครับขั้วหนึ่งอยู่ด้านนี้นะครับในด้านซ้ายมือเนี่ย สังเกตง่ายๆครับหลักการสากลก็ทำมาเนี่ยขั้วหนึ่งมันน่าจะซ้ายมือหมดครับบางท่านแยกไปหมดใส่ซ้ายหรือใส่ขวา สากลกำหนดไว้ครับนับจากซ้ายมือเราเป็นหลักครับเนี่ย ขั้วหนึ่งจะอยู่มี mark สีขาวตรง pin เนี่ยดูดีๆครับเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหม mark สีขาวเนี่ยคือ mark ขาหนึ่งนะครับขาหนึ่งคืออะไรก็คือ สายสีแดงสายไฟเลี้ยงจอภาพเนี่ยมันจะขึ้นจอภาพ นะครับ เพราะบางทีบางท่านมันดูไม่ออกนี่ เห็นไหมเนี่ยสายสีแดงเนี่ย เขาแต้มสีไว้เนี่ยเห็นไหมเขา mark สีให้เห็นเนี่ย mark เพื่ออะไรให้สังเกตครับ สายที่ถือมาเนี่ยเดี๋ยวเขาพูดเรื่องสายต่ออีกทีนะครับ ไปทีละปิดทีละดอกก่อนเดี๋ยวงง บางท่านก็ตามไม่ทัน นาเทพอย่าพูดไวนะแม่พอดีผมพูดไปวิ่งไปนะหายใจเร็วนะครับพวกนี้เป็นนักกีฬาเก่า ไม่ต้องห่วง เสร็จแล้วทีนี้ก็มาถึงนะ คำสั่งต่างๆที่อยู่บนบอร์ดเนี่ย บางท่านก็งง เพราะบอร์ดที่มาเอามาจากจีนเนี่ยเขาเขียนเฟิร์มแวร์มาเพื่อแบบ ใช้กลางๆใช้หลายประเทศทีนี้ตัวเฟิร์มแวร์ที่เข้าประเทศไทยเนี่ยบางตัวเนี่ยถ้าเราสั่งบอร์ดเข้ามาจากโรงงานเลยเนี่ย มันเป็น original firmware นะครับ มันก็ใส่มาเนี่ยจะระบุตาม บอร์ดเลยนะครับเนี่ยตามบอร์ดมันจะระบุใต้บอร์ดเลย นะครับ original firmware ซึ่งจะเป็น1920ได้ไม่ผิดนะ เนี่ย เอาไว้รวยก่อนเลยซื้อกล้องให้ดี เดี๋ยวในไลฟ์สดกันตอนนี้จนอยู่ ไม่ใช่จนเงินมีน้อย เมียน้อยก็เยอะโอ้ ประสาทเสียเลยเนี่ย เสร็จแล้วทีนี้ก็ มาพูดถึง การจำไฟ นี่จำไฟเนี่ย เข็มมันมีอยู่3ชุด ชุดแรกเนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งเข้าหาตัวเนี่ยเข็มมันแรกเนี่ย 3.3 ถ้าเราเสียบคู่มันนี้ก็จะเป็น5โวลต์ถ้าเราเสียบฝั่งนี้ก็จะเป็น12โวลต์ ทำไมถึงกำหนดหลายแบบเพราะว่าบอร์ดตัวนี้สามารถแปลงได้ทั้งจอมอนิเตอร์จอโน้ตบุ๊กจอทีวีตั้งแต่10นิ้วนะครับ ถึง50นิ้วก็แปลงได้บางท่านใส่ถึง52นิ้ว บางท่านระบุถึง65เวอร์ไปครับสเปคโรงงานจริงเขาระบุคือ10ถึง42นิ้ว แต่มีบางท่านใส่ไปถึง47นิ้วก็มีครับนี่51นิ้ว52นิ้วก็มีมาแล้ว ส่วนสายเห็นอีกสายด้านหนึ่งเนี่ยที่ผมใส่ไว้เนี่ย มันเป็นสายชุด control นะครับบอร์ดอินเวอร์เตอร์กรณีที่ใช้แปลงอินเวอร์เตอร์ มันเป็นทีวี LCD เนี่ยจะมีอินเวอร์เตอร์แล้วมันเป็นวงจร ไปในคีย์บอร์ดนะครับ ไอ้ตัวนี้จะมีสายอยู่3ชุดเห็นไหมครับ3ชุดก็คือนั่นแหละครับง่ายๆสายสีเหลืองก็คือสายควบคุม control สายควบ dim ต่างๆสายสีดำนั่นคือ ground สายสีแดงนั่นคือไฟเลี้ยง VCC ไฟตัวนี้เป็นไฟเอานะครับไม่ใช่ไฟ in นะครับบางท่านเอา in มาว่านี้ดูก่อนครับ ไฟ in มีชุดสีขาวเท่านั้นเนี่ยสีเทาเนี่ยกับสีดำเนี่ยนะครับสีครีมมีสีขาวแล้วบอกว่านักเทศตาบอดสีแล้วนะครับ ไม่บอกครับแค่เล่นแต่เด็กเลยไม่ใช่นะครับ เสร็จแล้วไอ้ตัว3เส้นเนี่ยมันมีอยู่คำสั่งด้านล่างก็ดูครับ backlight on คืออะไรนะครับ backlight on ก็คือ ไฟ on off แล้วก็คุมวงจร backlight on นะครับเพื่อคุมบอร์ดดิจิตอลทำงานจากคำสั่ง control กรณีที่เป็นแบบบอร์ดดิจิตอลแบบ LCD หรือ LED ก็ใช้ได้เหมือนกันครับตัวนี้ครับต่อไปก็ สายไฟที่จะต่อเข้ามาชุดไฟเลี้ยงเวลากรณีไม่มีอะแดปเตอร์ ให้ใช้สายอย่างของเขาเนี่ยครับดีที่สุดเลยเนี่ยเห็นไหมกาวสองเส้นไฟก็สองเส้นเพื่ออะไรครับ เพราะว่าตัวไฟเลี้ยงเนี่ยมันกินไฟกระแสค่อนข้างมาก บอร์ดแท่นนี้นะครับใช้ไฟเลี้ยง 12 โวลต์ VCC 2.5 แอมป์บวกนะครับถ้าต่ำกว่านั้นยิ่งจอใหญ่ยิ่งกินมากครับเพราะอะไรครับเพราะว่า IC ชิปตัวเนี้ย ก็ต้องทำงานหนัก เพื่อสัญญาณภาพ interface ได้คมชัดถูกต้องสม่ำเสมอซึ่งเป็นการทดสอบภายในอยู่แล้ว เมื่อไหร่ที่จอใหญ่ขึ้นแน่นอนการดึงกระแสต่างๆย่อมมากขึ้นตามถ้าไม่ใช้ไฟน้อยๆเนี่ยเกิดอาการภาพกระตุกภาพกระพริบจอกระพริบ backlight ติดมั่งติดมั่งดีไม่ดี IC นี่ร้อนพังเจ๊งเรียบร้อย เสร็จแล้วก็จะมีชุดหนึ่งที่น่าปวดหัวกับช่างหลายท่านก็คือนี่ครับเนี่ย คำสั่งนะครับคำสั่งของไอ้ key control เพราะว่าบอร์ดจีนรุ่นเนี้ยตอนนี้มารุ่นแรกกรณีที่เฟิร์มแวร์ไม่ลงเลยเนี่ย บางรุ่นนะครับเปิดทางรีโมทไม่ได้เลยครับต้องสั่งผ่าน key control เท่านั้น key control ในร้านก็มีขายนะครับเส้นละ100 บาท ท่านไม่ได้ไม่สะดวกดัดแปลงก็สั่งได้เลยเนี่ยคำสั่งรีโมทคอนโทรล เราจะมีนี่อะไรเนี่ย sink นี่หมายถึงจอใหญ่ๆต้องใส่ ไม่ได้ใส่ร้อนชิปตัวเดียวทำหน้าที่ควบจักรวาล208,900เนี่ย ทั้ง detect sound detect เสียง detect ภาพทั้งควบคุมระบบต่างๆใส่มันนะครับ25 บาทอย่าไปเสียดายนะครับดูแลลูกค้าไป ส่วนสายเส้น control เนี่ยที่ขายอยู่ยาวหน่อยครับขายแพงกว่าเพื่อนหน่อยนะครับค่าวิชา60 เซน2บาทครับจอใหญ่40 50 นิ้วยาวเลยต้องต่อหลายเส้นเส้นเดียวพอที่ขายกันส่วนมากแค่30 เซน25 เซนสั้นเกินไปครับต่อใช้งานต้องต่อหลายทอดเสียเวลา เสร็จตำแหน่งสาย key control เนี่ยเป็นมาตรฐานครับรุ่นนี้ก็จะมีตั้งแต่ TID 8503พวก PB 801 PB 816นะครับ PB 819เหมือนกันหมดครับเนี่ยนี่นะครับ คำสั่งนะครับเนี่ย หลังจบอย่างนี้เลยเนี่ย เสร็จแล้วบางท่านเนี่ยไปต่อเข้ากับเนื่องจากไม่ได้สั่งซื้อสาย key control สาย key control ของท่านที่ติดตัวเครื่องมาบางครั้งตัวรับรีโมทมันเข้ากันไม่ได้ครับ เคยมีปัญหา บางท่านเนี่ยไปดูเลยไฟ5โวลต์เนี่ยสำคัญมากแล้วตัว IR เนี่ย ถ้ากรณีต่อผิดต่อสลับขั้วเนี่ยมีสิทธิ์บอร์ดเจ๊งได้เหมือนกันนะครับไฟย้อนไปย้อนมาเนี่ย สัญญาณ Data ตัด ไปเจอกับไฟก็ไปไฟไปเจอกับอะไรบางอย่างเนี่ยบอร์ดเจ๊ง แล้วก็ยืนยันอีกอย่างนึงบอร์ดที่ผ่านจากร้านไปเนี่ย มีการ test ลงเฟิร์มแวร์ test จากจอจริงทุกจอบางท่านเอาไปเปิดไปติดไฟสีแดงกระพริบผมไม่อยากจะว่านะ คือ ท่านผู้ผมบอกตรงเลยบางท่าน โพสต์มาเนี่ยผมก็ไม่อยากเถียงกันโซเชียลนะครับเพราะว่าท่านก็แคปไปแล้วไปด่าผมอีกนะ ไฟติดที่เต็มเลยท่านมาลาวางบอร์ดวางบอร์ดสำคัญบางคนก็ได้แบบเดียวเนี่ยกระชากไหลโดนวงจอบอร์ดเจ๊งส่งมาเคลมนี่หน้าไม้ข้อมือพวกนี้ นะครับระวังกันนิดนึงเวลาวางบอร์ดเนี่ยเราใส่สายก็ใส่ถูกต้องเนี่ยพอสายเรียนเนี่ยกับขั้วถ้าเกิดขั้วหนึ่งถ้ากับขั้วมาแล้วปั๊บเนี่ย ไฟมันจะเข้าสัญญาณ Data ถามบางทีกล้องท่านจะเหลือไหมบางคนเนี่ยพอไม่ติด โอ้ยลุงคุ้มค่าไม่ยอมปิดเครื่องร้อนไม่ยอมเป็นบอร์ดร้อนจีถึงจะถอดอย่างนี้ไม่ใช้ไม่ได้ กรณีมันไม่เกิน 40-50 วินาทีถ้าจอไม่ขึ้นภาพเนี่ย ต้องปิดไฟครับตรวจหาความเรียบร้อยว่าถูกต้องหรือเปล่าที่เซ็ตไฟเลี้ยงจอถูกต้องไหม3 โวลต์ 3.3 โวลต์ 5 โวลต์ 12 โวลต์ถูกต้องไหม สาย AV นี่กลับขั้วไหมสลับขั้วไหม ขั้วหนึ่งมาตรฐานโลกต้องอยู่ซ้ายมือจำไว้เลยครับนี่ครับ หันด้าน AV ก็หาตัวครับซ้ายมือเอาซ้ายมือเราเป็นหลัก อันนี้คือ เรียกว่ามาตรฐานโลก เสร็จแล้วตัวคำสั่งตัวนี้ ตัวคำสั่งตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็น P แบบ 819 5 801 816 นะครับหรือว่าจะเป็น 8503 Data จากบริษัทนี้เหมือนกันทุกประการครับไม่มีสลับตำแหน่งนะครับก็ไล่ไปเลยครับไฟล์อะไรบ้างนะครับ นี่โดยเฉพาะตัวเมนูในประการนี้ตัว signal กันติดอย่างเดียวใช่ไหม ดู signal ครับสินค้ารับรีโมท ตัวรับรีโมทบางตัวก็ดูนะครับบางตัวใช้ไม่ได้นะครับในท้องตลาดเนี่ย ไม่สามารถรับกันได้เพราะความถี่อะไรไม่ทราบนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวรับรีโมทที่ติดมาเครื่องบางตัวก็ใช้กันไม่ได้ครับเคยเจอบางท่านเนี่ย ทำยังไงก็ไม่ติดสุดท้ายผมตัดปัญหาครับส่งมาให้ผมครับ กลับมาผมดูแลให้มาเซ็ตให้แล้วให้กลับไปใช้ได้ปกติแต่ตัวรับรีโมทท่านมีปัญหาครับเจอบ่อยครับเครื่องจีนเนี่ยพอขาไม่ตรงกันถ้าไม่เสียบไปก็เครื่อง busy ครับเครื่องไม่ทำงานไฟกระพริบนั่นแหละ และอีกประการหนึ่งปัญหาหนึ่งก็คือสายแทนนะครับนี่ปัญหาอย่างหนึ่งเลย สายแทนถ้าขาดเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยเข้าที่บอร์ดแปลงเนี่ยบอร์ดจะเข้า safe mode ทันทีนะครับเป็น color bar เลย ตรวจสอบครับกรณีที่ต่อแล้วไม่มีภาพหรือขึ้น color bar เนี่ยหนึ่ง ต่อสายแทนที่กลับได้ หรือสายแทนไม่ตรงกับเบอร์จอ สัญญาณ interface ไม่สามารถ interface สัญญาณกลับไปกลับมาได้ไม่สามารถที่ส่งสัญญาณขึ้นภาพจอได้การตรวจสอบนี้ครับมันจะจ่ายสัญญาณออกไปเป็น color bar เลยครับถ้าการ ขึ้น color bar test สีไป test สีมาชัวร์ครับตรวจสอบนะครับว่าสายขาดในไหมสายขาดบางเส้นไหมสายหลวมไหมสายผิดรุ่นไหมกับสายกลับขั้วไหมตรวจให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็มาเรื่องไอ้ขั้วสายเนี่ยถ้ากรณีที่ท่านไม่แน่ใจว่าสายท่านใช้ได้ท่านก็นับสายเอาครับ จริงๆแท่นจีนมันใช้ด้วยกันได้หมดแต่มีปัญหาว่าวงจรไอ้ตัวสายแพ เนี่ยไอ้ตัว control เนี่ย control เนี่ย มันจะมี R drop อยู่ตามตำแหน่งฟังก์ชันต่างๆแต่ละฟังก์ชัน เรากดหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะมีสแกนพันมาจากไอ้ตัว controller นะครับ มันจะมี R drop เป็นคำสั่งก็แยกกับความถี่เวลานี้ คือคำสั่งอะไรไม่งั้นก็พวกกำหนดสั่งงานไม่ได้ไอ้ตัว CPU ตัว IC มันจะรู้ได้ไงว่ากดปุ่มไหน แน่นอนว่าความถี่เปลี่ยนแปลงไปต่อว่าเวลามันจะทำให้เครื่องแยกแยะได้ว่าเวลานี้ความถี่นี้นะครับไฟ drop ลงขนาดนี้ คือคำสั่งเลื่อนจอ บางท่านก็งง บางท่านเจอสายสองเส้นทั้งหมดที่มีสายสองเส้นกับกาวหนึ่งเส้นมาจาก key control ให้รู้เลยว่ามันมี R drop จุดที่ตัว key นะครับตัวปุ่มกดนะครับมันฝังไว้ที่นั่นครับไปแกะดูครับ จะดัดแปลงก็เข้าใจหลักการก็ดัดแปลงได้แต่ถ้ายุ่งยากก็สั่งของเราไป100 บาทจบไม่ต้องไปอะไรเลยเสียบกดติดเปิดจบนะครับ ทีนี้ก็จะไล่มาถึง ไอ้ตัวเฟิร์มแวร์ เบอร์จอภาพต่างๆเนี่ย หลายท่านดูไม่เป็น ก็บอกเลยว่า search หาใน Google บางท่านก็ inbox มาถามว่าอาจารย์ถามหน่อย ดูจอไหนขอลิงก์ได้ไหมไหนแต่อาจารย์ใหญ่ๆนะครับดูถามว่า พันเทพขอลิงก์เว็บเช็คจอหน่อยผมบอกคุณซื้อไปใน Google มันหาเจอหมดในโลกนี้นะครับโดยเฉพาะเว็บเทนลุกนะครับหาเจอหมดครับ แต่บางตัวไม่เจอก็ต้องไปหาผู้ผลิตครับเพราะบางตัวไม่มีจริงๆนะครับเราต้องเข้าใจหลักการหา เสร็จแล้วจอภาพแต่ละจอภาพแต่ละความถี่เนี่ยแต่ละความละเอียดเนี่ยมันก็มีรายละเอียดของมันอยู่นะครับไปดูว่า จอภาพของเราเนี่ยไฟเลี้ยงซ้ายไฟเลี้ยงขวาจอภาพขนาดกี่ pin 30 pin 31 pin 30 pin นะครับ41 pin 51 pin ใครบอก11 pin ไม่มีมีนะครับเป็นสายแบบเอวิสคู่กันนะ51 41นะครับสายรุ่นใหม่ๆก็มีแล้วครับ เสร็จแล้วสายตัวสายแพนก็มีหลายรุ่นหลายแบบ F T C S F C นะครับสายหัวแบนน่ะ นี่เป็นสายธรรมดานะครับสายแบบทั่วไปที่เราเห็นนะครับมีไฟซ้ายไฟขวามี51 pin มีไฟซ้ายไฟขวาเหมือนกันและยังมีอีกแบบหนึ่งพวกเกี่ยวกับจอมอนิเตอร์ก็จะเป็นพวก1 channel 6 บิตนะครับ2 channel เนี่ยมีครับสายมอนิเตอร์สายจอโน้ตบุ๊กเนี่ยเขาจะมีไฟเลี้ยงต่อในสายเลย เรียกว่าอินเวอร์เตอร์แบบนี้แบบฝังจอเป็นจอ LED นะครับ